สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับทางร้านก็มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับผมเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อเช้านี้เองเลยนะครับ เป็น รถไถนาเดินตามกึ่งนั่งขับนะครับ PEM หนึ่งสี่ศูนย์แปด นะครับผม PEM หนึ่งสี่ศูนย์แปด พัดนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม เดี๋ยวมาชมสินค้ากันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น โฉมใหม่เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ Direct นะครับ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ ตัวใหม่ นี่ครับเป็นเกน้ำมันบอกนะครับหลอดเกน้ำมันบอกว่าน้ำมันจะอยู่ขนาดไหนนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่สิบจะมากับชุดหาง พี เอ็ม นะครับ รุ่นใหม่ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเสา กรองอากาศนะครับที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับเสากรองอากาศจะแถมมากับตัวชุดนี้เลยนะครับเสากรองอากาศนี่ขนาดนี้สามสิบเซนติเมตรนะครับ ยาวสามสิบเซนติเมตรนะครับ กันไว้ไม่ให้ฝุ่นพวกโคลนตมเข้าในกรองอากาศนี้ได้นะครับตัวนี้ ถ้าตัวที่ ถ้ายังไม่ได้ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถ้ายังไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สามสิบเซนนะครับเสากรองอากาศ ตัวนี้ ตัวเครื่องยนต์คูโบต้าก็ แซด ที ก็รับประกันสามปีนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับรับประกันสามปี ไฟหน้า แอล อี ดี สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ด้านข้างกันนะครับ นี่นะครับ คันก็ไม่ใหญ่มากนะครับก็พอดีพอดีนะครับ ใช้งานง่าย ขนาดวงล้อก็อยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะครับวงล้อนี้ยี่สิบแปดนิ้ว นี่นะครับยี่สิบแปดนิ้ว เอ่อเล็บล้อจะอยู่ที่เล็บล้อสามนิ้วนะครับเล็บล้อสามนิ้วเนี่ยครับ ทั้งหมดทั้งหมดเล็บล้อก็สิบหกใบนะครับสิบหกใบ สิบหกใบ รอบนี้ครับรอบวงล้อนี่ครับสิบหกใบ แล้วก็มีเหล็กรัดล้อให้มาด้วยนะครับนี่เหล็กรัดล้อครับ ให้มาด้วย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดหางนะครับ PEM หนึ่งสี่ศูนย์แปด พัดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุด รับประกันคุณภาพสองปีนะครับหางนะครับ หางรับประกันสองปีครับ ตัวนี้ ส่วนเกียร์ก็นี่ครับ มี สี่เกียร์นะครับ เดินหน้า สามนะครับถอยหลังหนึ่งนะครับ ถอยหลังหนึ่งเดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเกียร์ด้านข้างก็จะเป็น เอ่อเกียร์ low กับเกียร์ high นะครับนี่ครับ low ก็จะเดินช้าหน่อยนะครับถ้า high ก็จะวิ่งเร็วนะครับ คือเราเข้าเกียร์ ด้านบนก่อนนะครับ เกียร์ด้านบนนะครับแล้วก็ค่อยมาเข้าด้านด้านข้างอีกรอบนะครับ ซึ่งจะทำให้เร็วกับช้า เพิ่มไปอีกนะครับ ถ้าอยากเร็วก็เข้า high นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์สำหรับโรตารี่นะครับนี่ โรตารี่ก็จะมี low กับ high เหมือนกันครับ นี่ครับ low กับ high แล้วตัวกลางก็เป็นเกียร์ว่างนะครับอันนี้คือเกียร์ว่าง เกียร์ว่างของโรตารี่ตัวนี้ high เร็ว low ปั่นช้านะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ นั่ง พวกนี้ก็เป็นเบรกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถหมุนนะครับหมุนปรับสูงต่ำนะครับสูงต่ำของ ล้อนะครับเอ้ยหมุนหมุนต่ำสูงต่ำปรับโรตารี่นะครับปรับสูงต่ำให้โรตารี่เข้าลึกขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ สูงต่ำ จะปรับเอาขนาดไหนก็แล้วแต่ลูกค้านะครับตัวนี้ ล้อก็จะทำให้สูงขึ้นนะครับ ถ้าหมุนตัวนี้นะครับกระบอกนี้ครับจะยืดขึ้นครับจะยืดขึ้น ทำให้สูงขึ้นนะครับเราเรานั่งเราปรับท่านั่งเอานะครับ ส่วนเบาะนั่งนี้ครับตัวนี้ก็สามารถตัวนี้ก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับนี่ เลื่อนปรับนี่ครับมี คันน็อตสองตัวด้านในนะครับเลื่อนปรับได้ตรงนี้ นะครับ ส่วนที่เหยียบนี้นะครับนี่ครับที่เหยียบนี้ก็เป็นยางนะครับเป็นยางกันลื่นนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นยางกันลื่นอย่างดีนะครับตัวนี้ รุ่นเก่าก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนยางตรงนี้ก็ รุ่นใหม่ก็จะเป็นยางนะครับตัวนี้ ยางสำหรับเติมลมได้นะครับนี้มีจุกเติมลม นะครับนี่เติมลม ตัวเก่าก็จะเป็นล้อพัดล้อคล้ายๆล้อเหล็กนะครับล้อตัวเก่า ตอนนี้หน้ากว้างของล้อก็อยู่ประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างของยางครับสี่สิบเซนติเมตร แล้วก็ยางก็อยู่ที่ นี่ครับหน้ากว้างของยางตัวนี้ อยู่ที่สิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้ ส่วนเดี๋ยวผมยกโรตารี่ให้ดูนะครับ โรตารี่ปั่นนี้ขนาดหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตร นี่คือเขาต่อมาให้นะครับ ตัวนี้ ถ้า ถ้าตัวนี้ถ้าปกติ ที่ยังไม่ต่อมาให้ก็จะเป็นแปดสิบนะครับนี่ ตัวนี้คือแปดสิบเซนติเมตรนะครับ บาสยกให้ได้นะ นี่นะครับยกเลยนะ ตัวนี้คือโรตารี่แปดสิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ขนาดแปดสิบเซนติเมตรที่เข้ามากับ ตัวตัวรถเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะแถมมาให้อยู่นะครับข้างละสิบเซนนะครับ เป็นหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้คือเขา ประกอบมาให้เลยนะครับนี่ ก็คือหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้ นี่ครับ ข้างละสิบนะครับประกอบนี้เข้ามาครับนี่ตรงนี้ก็สิบ ฝั่งนี้ก็สิบครับ นี่ครับแล้วโรตารี่ด้านในก็เพิ่มมาอีกครับนี่ครับ จะเพิ่มตัวนี้เข้ามา ข้างละสิบนะครับตัวนี้สิบเซน ฝั่งนี้ก็อีกสิบเซนนะครับสิบเซน นี่นะครับเป็นหนึ่งเมตรนะครับ ก็คือเขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วแต่เราจะใส่ใส่แปดสิบเซนติเมตรใส่หนึ่งเมตรนะครับ ส่วนตัวที่ ปั่นนะครับพรวนดินนี่ จะเข้าจะเข้าดินลึกประมาณสิบสอง สิบสองถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับถ้าดินแห้งหน่อยก็จะอยู่ที่สิบห้านะครับผมสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ถ้าดินแห้งหน่อยนะครับ ก็เข้าประมาณสิบสองถึงสิบห้านี่แหละครับประมาณนี้ครับโรตารี่ปั่น ตอนนี้ลูกค้าก็ถามหามานานนะครับชุด พี เอ็ม นี้ครับ สินค้าก็เพิ่งเข้ามาครับช่วงก็ขาดตลาดไปนานครับ ขาดไปประมาณ สามสี่ เดือนได้ครับตอนนี้ มาดูตัวนี้แปดสิบเซนนะครับนี่ตัวแปดสิบเซน นี่ครับ ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับแปดสิบเซนครับ เราจะเอาแปดสิบเซนก็ได้หนึ่งเมตรก็ได้นะครับเขาแถมมาให้อยู่แล้วเราก็ค่อยไปประกอบใส่เอานะครับนี่ ไปต่อใส่เอาครับต่อตรงนี้ด้านข้างนี่ครับ แล้วก็ต่อบังโคลนมาด้วยนะครับนี่ต่อ ขันน็อตออกนะครับต่อบังโคลนมาอีกนะครับ เข้ามา ที่ร้านก็สองชุดนะครับสองคัน นี่ครับผม สองคัน รุ่นใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่ามือสองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดู ล้อรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่ามือสองตัวนี้ขายให้ลูกค้าไปแล้วนะครับลูกค้าอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เอ้ยเชียงรายนะครับผมอำเภอ อำเภอเอ่อเชียงของนะครับนี่ส่งอำเภอเชียงของ แล้วก็เอ่อจังหวัดเชียงรายนะครับ ตัวนี้ก็ พี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปดพัดนะครับเอ้ย พี อี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะครับรุ่นรุ่นเก่านะครับธรรมดานะครับรุ่นนี้ ไม่มีพัดนะครับถ้ารุ่นใหม่จะเป็นพัด ส่วนล้อก็ จะเป็นแบบนี้ครับล้อล้อรุ่นเก่านะครับ ประมาณนี้ ที่เหยียบก็จะประมาณนี้ครับที่เหยียบ นี่นะครับที่เหยียบ นี่ครับรุ่นเก่า เบาะนั่งนะครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง เก็บเก็บเงินปลายทางได้นะครับส่งได้ทั่วทั่วไทยนะครับผม ร้านก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ ที่นี่ครับ บาตั้งลงเก่านะครับ ของก็เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ครับ ขายดีมากนะครับ พี เอ็ม ลูกค้าภาคเหนือนี่สั่งทางร้านเราไปเยอะนะครับภาคเหนือ ปีนี้ก็ขายเป็นสิบสิบคันแล้วนะครับ พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เขาจะประกอบมาให้สองแบบให้ดูนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ชุดเสากรองอากาศนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ก็แถมมาให้นะครับผมถ้า ถ้าตัวที่แถมมาให้จะเป็นที่ใส่นี่ครับใส่มันจะเป็นประมาณนี้ครับ สายพานก็ เบอร์เจ็ดสิบแปดนะครับ เบอร์เจ็ดสิบแปด เข้าเกียร์ก็เข้าง่ายนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เราก็ จัดส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับเออศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้า อ่าศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้านะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนราคานี้ทางร้านจะติดไว้อยู่ที่ใต้โพสต์นะครับผมใต้โพสต์ลูกค้าก็เข้าไปดูใต้โพสต์ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ